สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะสนุกก็จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับ HIFU นั่นเองนะคะ ซึ่ง HIFU เนี่ยเป็นการทำแบบยกกระชับโดยที่ไม่ต้องพักฟื้นนั่นเองนะคะ เพราะเดี๋ยววิดีโอในคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาไปดูขั้นตอนการทำนะคะ ในส่วนของการทำ HIFU นั่นเองนะคะ ถ้าทุกท่านอยากรู้แล้วไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะก็กำลังจะไปทำ HIFU มาดูกันนะคะว่าอีแก้มพวกนี้มันจะหายไปไหมเนาะ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ลานนาวดีคลินิกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำ HIFU นั่นเองนะคะ ไปติดตามกันได้เลยนะ ที่เรามาทำในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น New HIFU นั่นเองนะคะ ซึ่งตัว HIFU เนี่ยก็คือจะเป็นการยกกระชับผิวปรับรูปหน้านั่นเอง
อันนี้ก็ทายาชานะคะ เพราะว่าวันนี้ทำแบบเกาะหน้าข้างล่าง แล้วก็ตรงเหนียงด้วย ตอนนี้ก็ทายาชานะคะ แล้วเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราก็ไปทำ HIFU กัน
นี่เป็นขั้นตอนแรกนะคะ คือเราก็ลงในส่วนของตัวเจลนะคะ ที่ใช้กับเครื่องตัว HIFU นั่นเองเนาะ ก็ลงบริเวณนะคะ ที่เราจะใช้เครื่อง HIFU นะคะ เพื่อที่จะกระชับหน้าให้มันเรียวนั่นเองเนาะ แล้วก็เริ่มทำนะคะ ในส่วนของขั้นตอนการลง HIFU นั่นเองนะคะ เราก็เอาเครื่อง HIFU เนี่ยค่ะ ลงไปที่บริเวณหน้าแก้มหรือตรงที่เรามีไขมันนะคะ หรือว่าใครที่มีกรอบหน้าไม่ชัดเจน แนะนำเลยนะคะ ตัว HIFU นี่คือช่วยได้มากเลย ความรู้สึกไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะ เพราะว่าเราได้ทายาชาไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ แล้วก็ที่สำคัญให้ความรู้สึกมันตึงกระชับทันที แล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นอีกด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ พอได้ไปรู้จากขั้นตอนนะคะ แล้วก็ สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะทำในส่วนของ HIFU ที่เรียกได้ว่าเป็นการกระชับรูปหน้าโดยที่ไม่ต้องพักฟื้นนะคะ เดี๋ยวนุกจะใส่ในส่วนของโปรโมชั่นดีๆนะคะ จากทางลานาวดีคลินิกนะให้กับทุกท่านด้วยสำหรับท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถ inbox มาสอบถามสนุกได้ ซึ่งสนุกก็จะตอบแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผิวหน้าที่หย่อนคล้อยนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะลดเหนียงลดแก้มเนี่ยอยากจะบอกว่าตัว HIFU นี่คือตอบโจทย์มากนะสำหรับคนที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวัยรุ่นนะคะ หรือว่าคนที่มีอายุนะคะ หรือว่าวัยทำงานนะใครอยากสวยนะคะ อยากมีใบหน้าที่เรียวนะคะ โดยไม่ต้องพักฟื้น ขอบอกกันเลยว่าตัว HIFU เนี่ยคือตอบโจทย์มากนะคะสำหรับในคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเดี๋ยวเจอเจอกันในคลิปหน้าว่าสนุกจะพาไปทำอะไรนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย